โอเคมาครับรถเร็วในที่หนึ่งหนึ่งสองจะ เด่นชัยไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ไม่รู้ว่าสถานการณ์ผมไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้ ไม่รู้ว่าเป็นไงมั่งเนาะม่วงเน็ตกับผาเสด็จที่ รถสินค้าบรรทุก ปูนซีเมนต์ห้าหนึ่งสองผมไม่รู้ว่าเป็นไงมั่งเนาะ <coughs> เดินรถได้ตามตามปกติหรือไม่นะครับอ่า ต้องขึ้นอยู่กับ กับเอ่อเจ้าหน้าที่นะครับ ตอนนี้เอ่อสายอีสานนี่จะวิ่งทางใหม่นะครับอ่าทางใหม่ม่วงเด่นใหม่นะครับ อ่าที่วิ่งเข้าอีกโมงนะครับ <coughs> เหมือนเหมือนคล้ายๆว่าเออแบบ รถไฟอ่ะพาอ้อมนะอ้อมไปทางชุมทาง บัวใหญ่นะครับอ่า อืม ALSTHOM สี่สองสองสี่ครับ
โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน ลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถเร็วเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวรอบขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัย ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ชุมทางชุมแสง ทับทิม ปากน้ำโพ นครสวรรค์ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
โอเคแล้วมาครับรถเร็วเดินที่หนึ่งหนึ่งสองครับ